นั้นทางธรรมะนี่จึงเน้นที่สติ การปฏิบัติธรรมะที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาแล้วก็ท่านระบุไปยัง สติปัฏฐาน เรียกสติปัฏฐานสี่นี่ ทำสติ ให้สมบูรณ์ให้รวดเร็ว ให้ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม ในสติปัฏฐานนั้นจะมีครบมีครบในเรื่องที่เราจะต้องใช้เพื่อการดับทุกข์ จึงถือว่าปฏิบัติสติปัฏฐานให้สำเร็จแล้วมันก็ครบถ้วนก็หมด นี่เห็นได้ว่ายกเรื่องสติ ขึ้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเหตุผลดังที่กล่าวมาแล้วว่าถ้าไม่มีสติ ปัญญาก็จะเป็นหมัน เรา ไม่ค่อยสนใจเรื่องสติ เห็นว่าไม่สำคัญหรือว่าไม่ ไม่รู้หราไม่มีเกียรติไม่ รุ่งเรืองอะไร ไปสนใจกับปัญญา ด้านเดียว แล้วไม่มีสติ ปัญญามันก็ไม่มาช่วย ไม่มาช่วยอะไรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการที่มันจะเกิดกิเลสในการที่มันจะเกิดกิเลส ถ้าสติไม่มีแล้วมันจะเกิดกิเลสได้ทั้งที่มีปัญญา มันจะเกิดกิเลสได้ทั้งที่มีปัญญาถ้าว่าเรามันขาดสติ นั่นขอให้ เข้าใจกันให้ดีๆระวังศึกษา ในเรื่องนี้กันให้ดีๆไอ้ปัญญานั่นมันมันเป็นความรู้ ที่ไม่เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง มีที่ไหนมันก็กองอยู่ที่นั่นปัญญา แต่ถ้าสติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็ว เกิดขึ้นเร็วนำปัญญามาสู่จิตใจนี้อย่างเร็ว เรียกว่าสายอย่างสายฟ้าแลบ ที่มันจะรู้สึกคิดนึกหรือว่า รู้เท่าทันหรืออะไรนั่นก็ด้วยสติ ที่มันเร็วเหมือนกับสายฟ้าแลบ สติมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็ว ปัญญาคล้ายๆกับว่ามันเคลื่อนไหวไม่ได้ ก็ที่จะระลึกเอาปัญญา มาใช้ในเรื่องอะไรอะไรนั้นมันเป็นเรื่องของสติทั้งนั้นแหละปัญญามันมาเองไม่ได้ มันต้องมีสติไประลึกเอามา